โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้เราก็จะมาดูตัวอย่างของโปรแกรมก่อนที่เราจะไปเริ่มสร้างโปรเจกต์กันนะครับ ในคอร์ส episode หนึ่งนี้ผมจะสอนวิธีการสร้าง Barcode และ คิว อาร์ Code นะครับหลังจากที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถบันทึกเป็นรูปภาพได้ หรือ จะสั่งปริ้นออกทางเครื่องพิมพ์ได้เช่นกันนะครับ และผมก็จะเสริมให้ในส่วนของการส่งข้อมูลรูปภาพนะครับ ซึ่งเป็นรูป Barcode กับ คิว อาร์ Code เนี่ยผ่าน LINE Notify นะครับ ไม่ว่าจะเป็น LINE ส่วนตัวหรือว่า LINE กลุ่มก็แล้วแต่นะ โปรเจกต์นี้นะครับออกแบบโดย ในรูปแบบของ Modern Desktop App นะครับ ก็คือว่าเป็น Modern ยู ไอ หน้าตาสวยงามนะครับ เราสามารถที่จะ ปรับแต่งธีมต่างๆของโปรแกรมได้นะครับ ปรับแต่งสี ปรับแต่งตัว Navigation Drawer ได้เนาะ ตรงนี้ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ start project ให้ดูนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างเนาะ เอาแล้วผมจะยุบตัว Visual Studio ลงก่อนนะครับ อาจจะเริ่มจากการนะทดสอบเปลี่ยนเนี่ยธีม แล้วก็สีให้ดูก่อนนะตรงนี้ก็มีหลายสีนะ แต่ผมจะทดสอบแค่ อันไหนเบื้องต้นให้ดูนะครับตรงนี้ เราสามารถที่จะปรับแต่งตัว drawer ตรงนี้ได้นะเนี่ยนะครับ บันทึกการตั้งค่าได้นะครับ ตรงนี้ กดตรง save setting เนาะ โอเคนะครับ ต่อไปเราจะมาเริ่มสร้าง Barcode กันก่อนเลยนะตรงนี้ ก่อนอื่นนะเราต้อง พิมพ์ตัว Barcode ที่เราจะ generate นะครับผมอันในที่นี้ก็จะพิมพ์แบบนี้เนาะหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ ให้เราพิมพ์ตัว keyword ตัวนี้ด้วยเนาะว่า เป็น Barcode เกี่ยวกับอะไรในที่นี้ก็สมมุติว่าเป็น product แล้วกันนะ product เอ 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 นะ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แบบนี้นะครับ จากนั้นก็กดตรงนี้เลยนะครับ Barcode เพื่อที่จะสร้างนั่นเองเนาะ อ่าตอนนี้ก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะใช้เครื่องยิง Barcode สแกนได้เลยเนาะตรงนี้ หรือใช้แอปมือถือก็ได้นะครับผม จากนั้นนะครับผมจะเซฟรูปภาพนะครับโดยการกดปุ่ม Save Image ตรงนี้ แล้วผมจะเซฟไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปเนาะก็เป็น Barcode Product เอ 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 นะครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ กดเซฟไปเนาะ รูปภาพก็จะถูกบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะเปิดโดยใช้โปรแกรม Photo ทั่วไปได้เนาะตรงนี้นะครับ อ่า โอเค ต่อไปผมจะทดสอบฟังก์ชันการพิมพ์นะตรงนี้ เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็แค่กด print ได้เลยนะอ่ากด print ตรงนี้นะครับ อ่าเขาก็จะแสดงตัว preview ให้ดูก่อนนะเป็นตัวอย่าง ซึ่งเราจะดูตัวอย่างหรือไม่ดูก็ได้นะครับ ถ้าเราต้องการสั่ง print ก็กด print ได้เลยนะ แต่ในที่นี้ ผมต้องการมี print preview ด้วยก็เป็นแบบนี้เนาะ สามารถที่จะ ขยายได้นะ เนี่ยซูมได้นะครับ หรือปรับเป็น auto ก็ได้เช่นกันนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นการปริ้น Barcode นะครับ เราสั่งปริ้นได้เองเลยนะตรงนี้นะ ถ้ามีการเชื่อมต่อปรินเตอร์เนาะ โอเค ผมก็จะปิดไป เขาก็จะให้บันทึกเป็น พี ดี เอฟ เก็บไว้ได้ด้วยเนาะ ตรงนี้ อ่า ผมจะบันทึกเป็น product barcode product นี่เนาะ ก็ลบนามสกุลออกนะครับ มันจะเป็น .pdf นะครับ เราสามารถที่จะเปิดโดยใช้เบราว์เซอร์ก็ได้ หรือใช้โปรแกรมที่ใช้เปิด พี ดี เอฟ ก็ได้เช่นกันนะ ผมจะลองเปิดโดยใช้เบราว์เซอร์ดูนะ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนะ เราสามารถที่จะสั่งปริ้นได้เช่นกันเนาะตรงนี้ โอเค